เนี่ยปัญหาที่ว่าได้เข้ามาท่านอาจารย์ พอดีว่ามันมีปัญหาเรื่องงบหมู่บ้านเนี่ยอาจารย์ งบหมู่บ้าน งบหมู่บ้านในเรื่องพันพรือ คือว่างบหมู่บ้านอาจารย์ ก็ให้งบหมู่บ้านมา 300,000 ให้งบหมู่บ้านมา 300,000 ครับ แต่ถึงให้มาทำพรือ งบหมู่บ้านตั้ง 300,000 คือเขาให้มาพัฒนาเนี่ยอาจารย์ เราพัฒนา แต่ว่าผมกับไอ้แก้วเถียงกัน เพราะว่าผมนี่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิใช่ไหมอาจารย์ เหมือนกับทีนี้พี่เดียวแกเป็นหลายสิ่งครับ เจ้าภาพเป็นหลายสิ่ง พี่เดียวแกเป็นหลายสิ่งหลายเรื่อง พี่เดียวกูว่าบ้าไปดิ อย่าแลอยู่แหน่งๆ ปานนั้นนะ พี่เดียวกู ไอ้แกกับพระมันก็รบกับแม่ปะเรากูเลย แล้วมันจะว่าแหลงแต่น้อย เราแหลงแต่นี้นี่ อันนี้แหละเปรตเดี๋ยวเขารบกันเนี่ย บ้าๆ จะนี่กูแหลง แล้วมาเถียงกับกูเรื่องงบหมู่บ้านแล้วบ้าไหม แล้วมาบ้าพรือ แล้วงบหมู่บ้านตั้ง 300,000 เราต้องทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ แล้วถึงเรื่องมันพันพรือไหนล่ะ อาจารย์ฟังเลยที่คือเด้อาจารย์ เรื่องมันพันนี้ เราได้งบมา 300,000 บาท ทีนี้เพราะมันว่าอีซื้อวัวฝูง ไอ้หมู่บ้านคือซื้อวัวฝูง ได้เป็นวัวของหมู่บ้าน ได้ช่วยกันเลี้ยงแบบนั้นเลย ไปในทุ่งไกลก็หมายความว่างัวอันนั้น ถ้าเป็นทุ่งแต่ว่างๆ ไม่ปลูกพืชพันธุ์เกษตรกัน ไอ้วัวสักลำไปได้ไปเลย เต็มคาราเบลไปเลย เต็มคาราเบล แล้วถึงทีนี้นายแก้วว่าพรือ ไอ้แก้วว่าซื้อรถ ซึ่งว่าหมู่บ้านเรา แล้วไซที่ได้ซื้อรถอะนายแก้ว คือพันเจอาจารย์ครับ ผมจะขอโต้แย้งนโยบายตรงนี้ โต้แย้งนโยบาย เรื่องมันพันพรือวะ คือผมมันยิงเอารถก็เพราะว่าแหลงกันตรงนี้ให้เคลียร์สักทีว่าบ้านเราอันนี่อยู่ในนี่ ในตำบลถ้ำสิงขอน หวังอีก็อีตายขึ้นมาสักคนแล้วหวังอีได้ถึงโรงพยาบาลขามเตี้ย แล้วไม่ใช่ยังรถ บางทีถ้าว่าเที่ยวฉกเที่ยวไรก็ตายโหงพอแล้ว คือหมายความว่าพระนี้ก็รับเต็นท์ตั้งไว้พลางเลย หนังตั้งไว้พลาง โนรากันสักคืน โอ้ เพราะว่าระยะทางมันไกลครับ มันไกล ถึงผมว่า 300,000 นั้นซื้อเบี้ยสดแล้วอะ ซื้อกระบะมือสองก็ได้ ให้เอามาไว้ใช้ในหมู่บ้าน เด้ขัดกายเปรตเด้ เย็ดแม่ วัวโบราณก็ไว้ซื้องัว แล้วงัวมันมีราคา งัวยิ่งเลี้ยงไว้ ยิ่งเลี้ยงมากๆ มันเกิดมากๆ มันยิ่งมีราคาแก้ว ไม่ต้องรักหรอก มีราคา แล้วมันยิ่งเกิดมันยิ่งขายได้ มึงถามแน่คนแถวนี้เขาเลี้ยงวัวกันลุยแม็ก แล้วมันขายได้ทั้งเพงัว แล้วรถมึงมันยิ่งไว้ราคามันยิ่งตก พอปีหน้าก็ตกแล้ว ราคารถกว่าป้า แต่ว่าราคางัว ราคาวัวนั้น มันยิ่งเพิ่ม เข้าใจไหม ตัวนี้ อันนี้ลูกเสือตัวเบ้อเร่อ ลูกเสือตัวเบ้อเร่อ มึงคิดแล ตัวเต้าๆ ตึกๆ ก็เท่าใด และประชาชนจะได้มีรายได้ เพราะว่าเขาช่วยกันเลี้ยง แล้วรถมึงนั้นไม่ใช่ว่าเกิดได้ พอซื้อถึงไม่ใช่มันเกิดออกแล้ว มันไม่เกิดออกก็จริงแหละ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแม่งัวมึงไม่บาย เย็ดแม่ต้องหารถกูแล้วไปโรงพยาบาล ไม่ต้อง แต่ไม่ปันเปรียบเทียบกับงัวเรามันดีหวา นี่มึงพูดไปนี่มึงดูถูกสัตว์ที่มีมาแต่บรรพบุรุษ มึงอย่าลืมนะว่าไอ้วัวควายนี่มีบุญคุณต่อประเทศเรา มีบุญคุณต่อเรามาตั้งแต่ไรเจ้า แล้ววัวแต่ก่อนไม่รู้ยังคุณใจ เบาๆ สักนิดก็ได้ เบาๆ สักนิดลูก เขาอีรับ อีรับแล้วรับมาไซ อ้าว รับมาไซก็รับมาหลับ ไม่ต้องหลับ ไอ้รับกูมาหลับเลยนะ ช่อง 7 นี่หว่า บ้าปานงัวมันแล้วกูเลยนักว่าหลวงหวีดแล้วมึง ซอยมาแต่ควันเจน กูหันไปเลยตึงหนึ่งครึ่งกลมมันครึ่งขวดนั้นหมดแล้ว มาเพื่อรุ่นกูโดยเฉพาะคืนนี้ ไม่รู้ว่า น่าว่าสองขวดนั้นออกฤทธิ์แล้วจ้าเงียบ อ้าว นอนตื่นมาตี 12 นู่นเลยมาด่ากูแล้ว ด่าไซตี 12 เอา เย็ดแม่หนัง เย็ดแม่เลย เลิกแล้วจ้ะ แล้วพรือ แล้วแกนอนไม่ใช่ได้แล ตื่นมาถึงกูเลิก อ๋อ ไม่นอนตีโดได้ยินเสียงกันดู หรอยของกูได้คั่วรอกถ้วยหนึ่ง ได้ผัดคั่วหมูถ้วยหนึ่ง ได้ผัดไทยถ้วย นั่งข้างต้นดีปลี พามือไปยีกับยอดอมแล้วเอามาดมแล้วเนาะ กว่าเรือ หรอย ออกมาให้โนราดังอี้เลยอะกี้ มาตันพี่หลวงกู มาตัน กูรักกูและคนนี้กว่าป้า รัก เออ กูรัก กายเจถึงไอ้ลาวยืมพี่ 500 ก่อนที่พี่หลวง อ้าว ก็ไอ้ก็ลาว มึงมาเคลียร์กับกูให้จบก่อนไอ้เรื่องวัวกับรถ มึงว่าไปนี่ มึงเห็นไหมก็มันเป็นสัตว์มาตั้งแต่บรรพบุรุษ เราใช้ทำยุทธสงคราม มึงเห็นไหมล่ะ นายทองมินขี่ไร ขี่ควาย ขี่ควาย ไม่ใช่ขี่โตโยต้า อยู่นั้นมันไม่ตี เราเย็ดแม่ได้ยังแค่ขี่สิบล้อนู่นแหละ เย็ดแม่ดันนี่ตาย ไอ้เราใครดันเลย ดันไรก็ดันได้ เย็ดแม่คืนนี้กูดันกับผึ้งอีตายโหงแล้ว แล้วไม่รู้แกเลี้ยงไว้ตรงไหนปีเดียวกว่าป้า ไม่รู้มาแต่เขาไหน ไม่ใช่ก็เลี้ยง แล้วเต็มเม็ดกว่าป้าก็ใกล้นายนั่งกันแล้วเลย ความเจ็บไม่ให้ไป ความใหญ่คงเดิมบ่อยากกูเนาะ เดี๋ยวก็รู้จักอธิษฐาน เจ้าจริงไอ้ตัวนั้นแหละ กลางปากฤๅษีสามตบกว่าป้า ไม่ต้อง ออกกูยืนเฉยๆ มีตบออกกูแบบตบปึ้ง เนี่ยจะแลมือผม เนี่ยผมวัดกับนายทอง พอดีเลยอาจารย์เนอะ ครึ่งหมูครึ่งปาก พอแล้วนะ ชาติร่วนมาแต่จานนู้น มาแลกกันได้จบเราเรื่องไอ้รถกับวัวนี่ มึงแลมันมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ถึงทีนี้สัตว์บรรพบุรุษมึงอย่าดูถูก มึงเข้าใจไหม วัวมันมาก่อน บรรพบุรุษวัวมันก็มาก่อน ทำใจมาก่อนปื้อแล้วยัดแม่กูแจ้ง ผมป้านบ้ากว่าบ้า กันมันจะหยุดกินหญ้าอยู่กลางดง เย็ดแม่กูชน ไม่ใช่ว่ากูหมายถึงว่ามาก่อนแบบนั้น กูหมายถึงว่ามันมีมาแต่โบราณ อะ วัวควายนี่มันมีมาแต่โบราณนะ มันมีค่ามากกว่ารถยนต์ เอ้ย ไอ้ทองเอ้ย กูอีแหลงสักคำ ถ้ามึงว่าพันนั้นต่อเช้าวันนายทองนะ มึงนั่งสองแถวกับกูเข้าไปในเมือง นั่งสองแถวกับกูนี่เข้าไปในบ้านดอนต่อเช้า เออ แล้วกูให้มึงเห็นสักทีเดียวว่าเขาเปิดขายนี่ เขาเปิดขายในเมืองเป็นสิบๆ อัน มันยังแต่โชว์รูมรถยนต์ไอ้เปรตเออ โชว์รูมวัวก็ว่าไม่ อ๋อ แล้วใครมันทำโชว์รูมวัว เขาเรียกงัวฝูง ไม่ใช่ทำโชว์รูมวัว มึงอย่าผ่านไปพันนั้น ไม่รถแต่กูเห็นยัง มันยังแต่ซูซูกิ มิตซูบิชิ แต่มึงว่าวัวมึงมีค่า ไซก็ไม่เปิดโชว์รูมวัวคนนี้ อ๊ะ ทำโปรโมชั่นไปเลย เย็ดแม่ ดาวน์ 99 บาท พร้อมเจาะหมูกฟรี อ่ะ แถมเชือกล่ามยาว 23 เมตร พอแล้ว บ้าอยู่พันนั้น แต่มึงไม่นึกถึงบุญคุณของวัว กูก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าสัตว์ประเภทนี้มันหลายสิ่งหลายอย่าง ไถนาให้เรา เห็นไหม ให้เราได้ปลูกข้าวได้มีข้าวกิน กว่าจะได้มาเป็นข้าว กว่าจะได้มาเป็นสาร มึงเห็นไหม วัวมันทำงาน มึงรู้มั้งไหม กว่าจะมาเป็นสาร มึงรู้ไหม มันเป็นอะไรมาก่อน กว่าจะมาเป็นสาร โรงพักก่อนเลย แต่งว่ากูว่าพันนี้ เก็บแทงแต่ว่างก็ไม่เก็บเต็มที่ เห็นไหม มันได้ทำกินต่อสักรอบ แทงไม่พบแล้วกูตบปลัดตัวเดียว อย่ามาเถียง แหลงเปรตเปรตเปรต มึงเนี่ย ไอ้นิยม ไอ้วัตถุนิยมเขาอยาก ไอ้ไม่รู้จักหันหลังไปเลย เพราะไร ยังดินอยู่ที่ 20 ไร่ขายหมด ใช่ไหม ไปซื้อรถ มึงจำไว้ตะแก้ว ไอ้ดินมันยิ่งไว้ยิ่งมีราคา รถมัน ไอ้ยิ่งไว้ยิ่งราคาตก ไอ้นั่นมึงแหลงซ้ำกี่หนกับกูไม่ว่า แต่ถ้าสมมุตินะ สมมุติแม่มึงไข้หนัก ไอ้ทอง ไข้หนักแล้วต้องพาไปโรงพยาบาล เย็ดแม่ อย่างเร่งด่วน มึงลากไปกับงัวฝูงนะ เย็ดแม่ ไม่ต้องพามารถกู กูไม่ใช่ว่าอีไม่ทันโลกไอ้ไรนะทอง แต่ว่านั้นนะ เวลามีงานมีการ ทอดกฐินทอดผ้าป่า แต่งงานขึ้นบ้านใหม่ วัวฝูงควายฝูงคนได้กินก็รู้แล้ว ของกูวัวฝูงควายฝูงคนได้กิน แล้วของมึงอะไรกิน หนิมแหละทอง หนิม เย็ดแม่กินมาตั้งแต่บังโคลนอนู้น กินเอานั่นแหละหนิมมันนะ กูบอกก่อน แหลงไรไม่นึก เย็ดแม่มึงแหละ แต่จังหวัดสิงห์บุรี อยู่บ้านบางระจัน อนุสาวรีย์แต่เตือนใจเราคนไทย นักรบบ้างระจัน นายจันหนวดเขี้ยว นายทองหมิ่น ได้เขาขี่ควายไปฟันไปฆ่า ขี่ควายเขาไปสู้รบ ฮะ มึงเข้าใจไหม ขี่ไปสู้รบแล้วถึงทีนี้ มึงแลแต่ไอ้เด ฉันว่าพอก่อน พอก่อน นี่ฉันพออีเข้าใจแล้วนี่ว่าสูเถียงกันเรื่องไร นี่เตอนายทองกับนายแก้วนี่เข้าใจคนละมุม รู้เหมือนนั่นแหละแต่เข้าใจคนละมุม ผมแน่ใจอาจารย์ อ้าว ไอ้มันแน่ใจอาจารย์เนาะ เย็ดแม่มวยตายโหงไอ้เปรตนี่ ถ้าแพ้ถึงก็ไม่แน่ แล้วจัดฝาเรือนมั่ง โอ้ ขี้ไก่จัดหลังคามั่ง เย็ดแม่บอกกลางคืนว่าคนน้ำตายหลับยิงกับหนู อุบาทว์